ความสอดคล้อง การหายใจคล้อง คนหายใจคล้องกันทำยังไง ก็คือหายใจไปพร้อมๆกัน หายใจเข้าพร้อมกัน หายใจออกพร้อมกัน ยกตัวอย่างเช่น การที่เราไปโรงพยาบาลนะคะ แล้วคุณหมอบอกว่าคนไข้หายใจเข้าพร้อมหมอนะคะ กั้นหายใจนิดนึงหายใจออกยาวๆหายใจเข้าอีกครั้งค่ะ สูดลมหายใจเข้าลึกๆ กั้นหายใจค่ะ อย่างนี้นะคะ เราจะชื่นชอบคุณหมอท่านนั้น แบบไม่รู้ตัว ไม่มีสาเหตุอะไรทั้งนั้น แล้วก็การหายใจคล้องเนี่ยนะคะ ก็จะใช้ได้ดีกับคนที่อยู่ตรงหน้าเรา ตัวเป็นๆ แล้วก็มันไม่ work สำหรับการวิดีโอคอลนะคะสำหรับคนที่เรียนรู้ด้วยการมองเห็น ก็จะดูคนจากเสื้อผ้าหน้าผมการแต่งกาย เขาจะชอบคนจากรูปลักษณ์ภายนอก และคนที่หลงเสียง ก็จะมักจะได้ยินเสียงหวานๆของผู้หญิงพวกนี้จะหลงเสียง แล้วก็พวกสายเปย์เนี่ยจะชอบการสัมผัส ถูกเนื้อต้องตัว จับนิดจับหน่อยวิชื่นใจชอบ แล้วก็คนที่มีเหตุผลนะคะ พวกนี้จะเจ้าเหตุเจ้าผล คนทั้ง 4 แบบนี้นะคะ จะสามารถทำการหายใจคล้องได้ ลองไปใช้ดูนะคะ มัน work ค่ะ